มีคนถามว่านั่งเยี่ยวหรือยืนเยี่ยว คำตอบคือแบบเดียวกับพ่อมึงอะค่ะ พ่อมึงนั่งกูก็นั่งอะแล้วพ่อมึงยืนกูก็ยืน แบบเดียวกันกับพ่อมึงเลยค่ะ พ่อมึงนั่งหรือพ่อมึงยืนคะหรือว่าพ่อมึงเขย่ง พ่อมึงเขย่งขาเดียวไหม พ่อมึงเขย่งขาไหมถ้าพ่อมึงเขย่งเดี๋ยวกูจะลองเขย่งตามพ่อมึงดู พ่อมึงเขย่งไหมคะอืม จบจบ จบจบค่ะ อ่ะจะไปรู้เหรอ ก็เราไม่รู้นี่เราก็ถาม อืมพ่อมึงเขย่งไหมถ้าพ่อมึงเขย่งกูก็เขย่งค่ะ เขย่งตามพ่อมึงอะ เขย่งแบบเดียวกับพ่อมึงเลยเดี๋ยวกูลองดูเดี๋ยวนี้กูลองดู อืม จบ อยากได้ก็มึงถามเนี่ย มึงถามกูก็ตอบ วินวิน อืมอย่าโกรธนะกล้าถามกูก็กล้าตอบ มึงไม่ต้องมากลัวหรอกว่าเวลามึงมาคอมเมนต์กูจะอายอ่ะหรือกูจะอะไรกูตอบได้หมดทุกคำถามค่ะ กูตอบได้หมดแต่มึงต้องรับในคำตอบที่กูจะตอบให้ได้ นะ มึงต้องรับให้ได้แค่นั้นเอง ไม่ว่ากูจะตอบว่าไม่ว่าคำตอบของกูคืออะไรมึงต้องรับให้ได้ค่ะ นะคะเพราะว่า จากใจ จากใจ ใช่ไหมคะพี่จารุวรรณเออจบค่ะชัดเจนอืม อืม จบจ้า อืม สั่งทุเรียนทอดแล้วค่ะเมื่อวานขอบพระคุณนะคะ ทุเรียนทอดขายดีมากเลยเนี่ย เอ่อ เมื่อวานเสียภาษีไปแล้ว ภาษีภาษีรายได้ของปีหกเจ็ด ดีนะแบบว่ามีประกันบำนาญอะไรมาช่วยเยอะ ลดหย่อนได้ประมาณสามแสนกว่า อืม ปีนี้ก็เลยเสียภาษีแค่หลักหมื่น ก็เลยเสียภาษีแค่หลักหมื่น
อืมแบบนี้มันก็ไม่วาง เอออุ้ยกินอาหารเลย โออาหมา
เอาไหมคะถ้าเอาก็โอเคมัดจำเขาไป หมายถึงว่าถ้ามันทำให้เราประหยัดกว่าเดิม อย่าลืมถามเรื่องความหนาเรื่องอะไรด้วยนะ ติดตามช่องด้วยนะคะทุกคน ติดตามช่องด้วย ด็อกเตอร์พูดถึงพี่แพรรี่เมื่อวานพูดถึงว่าไงอะ ด็อกเตอร์นัทเหรอ พูดถึงว่าไง มึงนี่ก็ขยันคาบข่าวมาบอกแล้วกันนะกูรำคาญกูขี้เกียจไปวอกับใคร กูไม่ได้กลัวนะแต่กูขี้เกียจกูรำคาญ กูขี้เกียจกูรำคาญ อีเจนั่นก็ว่างแล้วเกินนั่งไลฟ์ตลอด เดี๋ยวก็มาเจอกับกูอีกกูก็ยิ่งว่างอีก เดี๋ยวพอเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวมาโกรธกูก็ไปฟ้องกูอีก กูไม่ได้พูดถึงนางเลย ไม่ใช่เรื่องของนางกูไปพูดถึงนางตอนไหนกัน อืม เวลามึงจะมาบอกกูอะบอกให้หมดว่ามันว่ายังไงพูดมาเลยพิมพ์มาเลย ว่ามันว่ายังไงมันพูดยังไง อืม อืม แม่มีแต่คนด่าแม่ในเพจ ด่าว่าไง ด่าว่าไง อืม ทำไมกูจะว่าไม่ได้อะ ทำไมจะว่าไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยหมอดูไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่กูพูดสิ่งที่มันเป็นความจริง แต่กูพูดสิ่งที่มันเป็นความจริง แล้วมึงจะไปเป็นคนพูดกันทำหาอะไรล่ะ เนี่ยเดี๋ยวไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวด่าอีกนะไม่เอาขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจจ้างมันเถอะเราพูดได้เขาก็พูดได้ขี้เกียจขี้เกียจไม่อยากด่า ไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจด่ากินข้าวก่อนเหนื่อย เกลือเครื่องมันติดแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ อืม ขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจ เอออย่าให้ดิฉันไปทะเลาะกับใครอีกเลยขอบว่าให้เขาไปพูดบ้างเถอะให้เขาพูดบ้างเราพูดบ้าง เดี๋ยวมีคนว่าอะไร เดี๋ยวไอ้เนี่ยไอเพจเลียวอะว่าไงเพจไหนเพจเลียวคือเพจไหน เพจเลียวว่าไงคะเพจเลียวว่าไง เพจเลียวว่าไงที่บอกว่ามีคนไม่ต้องมาห่วงใยความรู้สึกกูมึงพูดมาเลยว่ามีคนว่ากูว่าไงเรื่องอะไรเรื่องหญิงลีเหรอหรือเรื่องอะไร หรือเรื่องอะไรคะเรื่องพี่หญิงลีเหรอหรือว่าเรื่องอะไร เรื่องพี่หญิงลีเหรอคะหรือว่าเรื่องอะไร สวัสดีค่ะเมื่อวานสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า กินอะไรก็อร่อยก็มันอร่อยจริงๆก็มันอร่อย เมื่อวานอยากไปเจอแพรรี่แต่อยู่สมุทรปราการ เลยคิดยากคืออะไร คิดยากคืออะไรคะทำไมต้องคิดคิดยากเลยคะ ทำไมต้องคิดยากสวัสดีห้าร้อยคนนะคะพี่จ๋าขอจอเข้าใจให้ด้วย คิดยากคืออะไร โอ้อุตส่าห์ไปเลทนะอุตส่าห์ไปกว่าจะได้แบบ เดินบูธเดินอะไรก็บ่ายสามแล้ว กว่าจะกลับ กลับถึงบ้าน ห้าโมงมั้งออกจากเซ็นทรัลระยองถึงบ้านเกือบทุ่มหนึ่งค่ะ กลับบ้านถึงบ้านเกือบทุ่มหนึ่ง เมื่อวาน อยู่เย็นมากไม่ได้เพราะตอนเย็นเดี๋ยวคนเขาเลิกงานเขาไปซื้ออะไรกินไงมันเกะกะเขา อืม ใช่ค่ะเมื่อวานล้างรถเพราะว่ารถมัน รถมันอันนี้ รถมันฝุ่นเส้นจันทร์เส้นเส้นจันทร์เข้าระยองเนี่ย เส้นจันทร์เข้าระยองมันอันนี้ค่ะ ฝนไม่ตกค่ะแดดออกแล้วเนี่ย ตอนบ่ายแดดออกค่ะ แดดมาแล้ว